ขายมะขามช่วยแม่หน่อยเพราะว่าเจอโควิดขายไม่ได้ไม่ค่อยได้
ครับ ตรงนี้ระหว่าง
ระหว่าง ตัดกอยไป กกไก่นวลกลางกกไก่นวลอ่ะจะขึ้นภูหลวง
ครับ
ทางเส้นภูหลวง
เมื่อกี้ จากที่ใช้ถนนมาเส้นนี้ก็ถือว่าถนนก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผมถนนดีมากเลยพอ จะมี ลำบากหน่อยช่วง สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้นะครับวันนี้ กำลังเดินทางมาจาก กกสะทอน มุ่งหน้าไปยังอำเภอวังสะพุงครับพอดีผ่านมา2 วันแล้วครับมาทำธุระ เห็นแม่กับหลาน2 คน นั่งขายมะขามหวานอยู่ตรง นี่แหละครับประมาณกม.ที่31นี่ครับระหว่างกกสะทอน เส้นกกสะทอนออกภูหลวงอำเภอวังสะพุง ก็คือจะแวะดูมะขาม สวัสดีครับแม่
จ้า
จะขายดีไหมครับ
ก็พอขายได้
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
นี่เขาเรียกหมู่บ้านกุกไก่นวล
โอ้ตรงกกกล้วยนวลนะครับ
จ้ะ
ผมมาจากเพจไอ้คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ครับทีนี้ก็เลยผ่านมาพอดี2
อ๋อ
วันละ
อ๋อ
แม่ลองช่วยอธิบายหน่อยครับมะขามนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นสีทองจ้ะสีทองเนี้ยมัน
สีทอง
จะให้ดูเนี้ยไหม
ครับ เผื่อโปรโมทช่วยแม่เผื่อ
เดี๋ยวหาฝัก
มีลูกเพจผ่านมามาอุดหนุนแม่
ขายอยู่นี่แม่ว่าจะขายประจำ
อันนี้แม่อะไรนะ ขายได้กี่ปีแล้วครับ
2-3 ปีแล้วจ้ะ
2-3 ปีเนาะ
จ้ะ
คนเยอะไหมแม่
ก็ไม่เท่าไหร่ปีที่มันเจอโควิดอ่ะ
โอ้
มันเป็นโรคเขากลัวโรคกันเขาไม่เที่ยว
ครับ โลเท่าไหร่ครับขายโลยังไง
ขายอย่างนี้ก็130ฝักมันฝักสีทอง
อันนี้สีทองนะครับ
จ้ะ
โอ้ช่วยโปรโมทให้แม่ แม่บอกว่าขายไม่ค่อยดีทั้งโควิดด้วยแล้วก็จุดระหว่างตรงนี้มันเป็น ช่วงระหว่างโค้งบางถ้าใครไม่สังเกตเนี่ยจะเหมือนจะไม่รู้เลยว่ามีร้านค้าตรงนี้จะเหมือนจะเป็นที่ คล้ายๆว่าที่จอดพักรถได้นะครับ
ได้จอดรถได้
ครับ ตรงเขาเรียกว่ากกกล้วยนวลนะครับ
จ้ะ
กกกล้วยนวลนี่มันออกจากตรงเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะครับเนี่ยเมื่อกี้
บ้าน
ตัดกอยหรือเปล่า
ตำบลตาดกอย
ครับตรงแยกตัดกอยมาประมาณสัก
10 โล
10 โลเนาะพักรถได้พอดีเนาะ
จ้ะ10 โล
ถ้าเป็นเราเดินรถก็จากกกสะทอนมาวังสะพุงก็จะประมาณระหว่างกลางถนนกลางทาง จุดพักรถพอดี โอ้มีเจลล้างมือด้วย
<laughs> มีด้วย
<laughs> เป็นอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรครับพี่
มะขามคุกจ้ะไร้เม็ดของ
อันนี้มะขามคุกบ่ กินแล้วจะไม่ไอคุกๆเตะ <laughs> มะขามคุก
มะขาม คลุกน้ำตาลคลุก
คุกน้ำตาล
เกลือหน่อยๆแล้วก็
อันนี้ทำเองบ่ครับ
ใส่พริกหน่อยรับเข้ามาจ้ะ
รับเข้ามาโอ
ทำไม่มีเวลาทำค่ะหลานเลี้ยงหลาน
้ ครับ กับร้านน้อยเลย
เอามาขายนี่ก็พอได้ค่ากับข้าว
ครับ จะเลิกแล้วตีแม่เห็นเก็บของเก็บอะไรผมผ่านมา
เก็บไว้เดี๋ยว พ่อจะมารับไปขึ้นมะขามสวนมาก็มารับ
ครับ ครับ 2 วันแล้วผมผ่านมานี่คือวันนี้เป็นวันที่2ที่เที่ยวไปทำธุระ
อ๋อ อ๋อ
ครับไปดูรถช่วยเขา
อ๋อ
ก็ไม่ได้หยุดหรอกแต่
แล้วบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่วังสะพุงครับเขตวังสะพุง
อ๋อ
ก็เลยว่าเห็นแม่2 วันไม่มีลูกค้าเลยก็เลยโปรโมทช่วยแม่ก่อนนะ ขี่ผ่านไปแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยแม่อันนี้พันอะไรแม่เหมือนกันเปล่า
อืม อันนั้นสีชมพูเป็นจะเป็นข้อของสีชมพู
แกะให้ดูนะครับ
ข้อ
ทำไมมันลูกเป็นอย่างนี้หรือว่า
มันเป็นข้อมัน เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
นี่จะเป็นหมูด้วย
โอ้แต่ว่าก็น่าอร่อยนะ
อันนี้ฝักสีชมพูเดี๋ยวแม่ดูก่อน
ครับ
เขาเอาฝักดีไปหมดแล้วเนี่ยยังแต่ ไม่สวย
โอ้อันนี้เหลือเลือกใช่ไหมครับ
<laughs> แต่เรียก อันนี้สีชมัพู
คร บ ใครที่ผ่านมานะครับ
นะ
วังสะพุง เส้นภูหลวง ระหว่างกกสะทอน
กระทอน
ครับ
ขึ้น
ก็กกกล้วยนวลระหว่างกลางกกกล้วยนวลกับตาดกลอย
จ้ะ
ครับยังไม่ถึงแยกตรงแยกน้ำหนาวนะครับตรงสามแยก
จ้ะ
แวะอุดหนุนแม่เขาหน่อยเขาบอกโควิดขายไม่ได้เลย
<laughs>
จะแห้ง
ขายได้แต่มันไม่ได้เยอะ
ขายได้ไม่ดีนะครับโอ้อันนี้แม่อะไรครับ
วันละ 7-8 โลแม่อิ๋ว
แม่อิ๋วเนาะ
จ้ะอยู่ตัดกอยนั่นแหละแต่ว่า
ไม่มีใครมาอยู่ด้วยเหรอไม่มีใครมาขายช่วยไม่มีใครมาขายด้วยเหรอตรงนี้ยังไงแม่
ก็คนขายเข้าไปแล้วเขาเจ้านั้นเขาขายดี
โอ
เขาขึ้นมาแล้ว
้ เขาขายดี
จ้ะ
อย่างนี้ต้องให้เขาขายช่วยนะขายดีเขากลับบ้านก่อนละ
ลูกค้าเขา อันนี้มันคาหลาน มันยังไงอ่ะ
<laughs> ครับ โลละเท่าไหร่แม่
ขายข้อนี่ก็โลละ70 3โล 200
นี่โล70 อันนี้
อันนั้นก็130ฝักของสีทอง
ครับ 130สีทองอันนี้
ฝัก อันนี้เป็นข้อของสีทอง
ข้อของสีทองครับ
สีชมพูทองปิงก็130เหมือนกันฝัก
ครับ
ข้อมันก็3 โล 100
น่าจะหวานอยู่หรอก ถ้าดูจากแล้ว โอ้สุดยอดเลยครับ แม่อิ๋วนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับนี่แหละครับรถก็ผ่านมาอย่างตรงนี้ วันนี้ผมใช้รถมอเตอร์ไซค์ครับเอารถมอเตอร์ไซค์มา ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างๆก่อนครับมันก็น่าชมวิวนะครับ
มาแล้วพ่อมารับแล้ว
นี่ครับถ้ามองไปอีกทางหนึ่งก็จะเป็น ภูเขาครับเมืองเลยครับอย่างว่าแหละครับเป็นเขตภูเขาอยู่แล้ว ครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับใครได้ผ่านมา
ก็
เส้นนี้ครับภูหลวงกกสะทอนครับที่จะออกหล่มสักหล่มเก่านะครับ อยู่ระหว่างกลางบ้านกก กล้วยนวลกับ ตัดกลอยครับ นี่ก็น่าพักเที่ยวครับ พักยางพักรถได้พอดีเลย จอดได้เป็น50
มา
คันเลย
มี
ถ้าเป็นกระบะนะ
น้ำได้ยังไงขายวัน
จุดนี้ครับ
ที่ห้องเขาก็จะได้
ต้องจอดเรียงๆนะ <laughs> โอเค ก็จะมีที่เดียวครับช่วง ตาดขาครับตาดขาจะมีตรงที่เดียวที่เป็นถนนดินสไลด์นิดนึงต้องระวังหน่อยครับนะ ขาไป วังสะพุงครับ ครับบรรยากาศ ฟ้าครับ ลอยฟ้าจริงไหม ตอนนี้ผมถึงประมาณภูลอยฟ้าครับ กำลังขึ้นถึงจุดสูงสุดของภูลอยฟ้า เขตระหว่างรอยต่อเพชรบูรณ์กับอำเภอจังหวัดเลยครับจังหวัดเลย ตอนนี้ผมกำลังถึงช่วงระหว่างรอยต่อ จังหวัดเลยกับ เพชรบูรณ์นะครับผม นี่ครับอำเภอภูหลวงครับ โอ้มีคนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับวันนี้ถึงจุดสูงสุดแล้ว ระหว่างข้างบนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ครับ สวัสดีครับ